เป็นหยังยอดผู้กำลังติดตาม จังเห็นเป็นศูนย์ คลิปนี้ต้องเบิ่งครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ขอให้ซอยกดแชร์กดติดตามเพจช่างบ้านนอกเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ ครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับช่างบ้านนอกก็นำสาระดีๆมาให้อีกเช่นเคยนะครับจากที่มีพี่น้องครีเอเตอร์ มือใหม่ของเฮานี่แหละครับ หลายๆท่าน เกิดความสงสัย ว่าเป็นหยังครีเอเตอร์หลายๆท่าน ที่เพิ่นได้ติดตามไปนะครับ เมื่อไปเบิ่งหน้าโปรไฟล์แล้ว พบว่าเพิ่นนั้นบ่ได้ติดตามผู้ใดนะครับ ก็คือตรงผู้กำลังติดตามนะครับ เป็นศูนย์คนนะครับ ก็เลยเกิดความ น้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าเป็นหยัง ในเมื่อเพิ่นก็กดติดตามให้ เพจนั่นเป็นหยังคือบ่ได้ติดตามผู้ใดเลยนะครับบ่ติดตามกลับคืนนะครับ คลิปนี้นะครับช่างบ้านนอก จะเฉลยให้ฟังนะครับ ว่าเป็นหยังผู้เพิ่นกำลังติดตามจังขึ้นว่าศูนย์คนครับ ก็คือการที่จะให้ มีผู้ติดตามหรือว่าผู้กำลังติดตามขึ้นโชว์อยู่หน้าโปรไฟล์นี่ เราสามารถที่จะเปิดให้เห็นว่าเราติดตามผู้ใดหรือว่าบ่ติดตามผู้ใด มันสามารถตั้งค่า ในการเปิดการเห็นตรงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ผมจะพาไปเบิ่งวิธีการตั้งค่าเปิดและปิดตรงผู้ติดตามกับผู้กำลังติดตามนี่แหละครับ เพื่อพี่น้องครีเอเตอร์ของเราอยากจะไปปิด อยากจะเฮ็ดคือเพิ่นนะครับ ไปเบิ่งวิธีการนำกันครับ
สำหรับวิธีการในการปิดบ่ให้เห็นยอดผู้กำลังติดตามผู้ที่ใช้โปรไฟล์ส่วนตัว ให้มาเบิ่งตรงนี้นะครับ ก่อนผมจะตั้งปิดนะครับ ยอดกำลังติดตามนี่ครับสามร้อยสิบสี่คนเนาะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งวิธีการ ปิดบ่ให้เห็นยอดผู้ติดตามตรงนี้นะครับ จะขึ้นเป็นศูนย์คนนะครับ เริ่มจาก ไปที่สามขีดข้างล่างนะครับ แตะเข้าไป จากนั้นเลื่อนขึ้นนะครับ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะเข้าไปครับ ไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับ จนเห็นตรงนี้นะครับ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะครับ แตะเข้าไป หลังจากนั้นเราเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเห็นนี่ครับ ใครสามารถเห็นผู้คนเพจและรายการที่คุณติดตามได้นะครับ ให้แตะเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับ ที่เลือกไว้ สาธารณะนะครับ ให้เข้ามา กดตรงเพิ่มเติมนี่ครับ มาเลือกตรงคำว่าเฉพาะฉันนะครับ กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นผู้ที่จะสามารถเห็นผู้ที่เรากำลังติดตาม ก็จะเห็นเฉพาะเรานะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับออกไปเบิ่งนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าตัวนี้แล้ว จะมองเห็นเป็นศูนย์คนบ่ครับ นี่ครับ หลังจากเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ผู้ที่กำลังติดตามนี่ครับศูนย์คนเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการปิดไม่ให้เห็นยอดผู้ที่เรากำลังติดตามครับ
เมื่อเห็นวิธีการแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้าใจเพิ่นผิดนะครับ ว่าเพิ่นบ่ได้ติดตามผู้ใดเลยนะครับ ได้ทำความเข้าใจเสียใหม่นะครับ ส่วนเป็นหยังเพิ่นจังปิดผู้ติดตามหรือว่าผู้กำลังติดตามนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดของเพิ่นนะครับ แต่ละคนคิดบ่คือกันนะครับ อาจจะมีเหตุผลบางประการที่บ่สามารถเปิดเผยได้นะครับ คลิปนี้นะครับช่างบ้านนอกก็นำวิธีการมาให้ครีเอเตอร์ของเฮาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ช่างบ้านนอกสวัสดีครับ